Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อน ผ่านทางคลิปนี้ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญสาธุบุญและรับพรพระกันครับ
ครับ
มาครับ มาร่วมรับพรพระกันครับ เชิญครับ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโล ธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ
สาธุครับ
ลัง
และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะสร้างความสุขสดชื่นเป็นพลังบวกยามเช้าให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ
สาธุ
อภิวาทนาเสเลสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุครับ สาธุครับ สาธุ ครับ วันนี้วันศุกร์นะครับรถโล่งมากเลยนะครับ คิดว่าหลายคนยังไม่กลับจากสงกรานต์ยังไง ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยปลอดภัยนะครับ และพรุ่งนี้เรามาร่วมใส่บาตรกันแถวบริเวณวัดไซม้าเหนือไซม้าใต้ได้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ